น้ำแบบร้ายเลย บอกแม่ ว้าวน้ำโคตรเยอะ
เออน้ำโคตรเยอะ
ถ้าก็พากันบุกมาอยู่ดีอ่ะ
ดูน้ำ
ผ่านอุปสรรคมาแล้ว ว้าว ว้าว
โคตรหลาย
มือว่านคือจังมันอะไรกันเนี่ย
บ่มันอยู่
มัน
อันนี้มันมองนี่มันก็สิเตี้ยๆแต่ว่ามองงันโคตรหลายอยู่บ่ว่า
มันโคตรร้ายแต่ว่าวันนี้ ว้าว น้ำท่วมร้ายมากเลย นี่ก็คือบ้านแก่ง คุณที่บอลทางไหนที่บอล
น้ำโคตรหลาย
โอ้โหจะยาวไปถึงไหน อุ้ยตกหลุม ฉันลงรักเธอ อุปสรรค โอ้ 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 โอ้เสื้อเปื้อนเลยเท่นรถเท่นเนี่ยไปเลย
น้ำลดลงว่าโคตรหลาย
ว่าโคตรหลายมือนี้
มันมีรถ
ชิวๆ โอ้ ว้าว ว้าวเลย ว้าวว้าว หลุมเยอะชิบหายเลย ว้าว เช่นนางดีๆเด้อ
ที่ดับศึกษา โคตรเย็นอ่ะ โดดเด่นเลย คอยเบิ่งหน้าข้างหน้ารถหน้ารถเนาะ
ว้าวเราข้ามมาได้แล้ว ก็เหลืออีกตรงหนึ่งนะ มีอีกตรงนั้นก็ท่วมหมดเลย มีอีกอู้โรงเรียนนี้ท่วมหมดเลย ว้าว ตามเป็นน้ำทะเลไปแล้ว
โรงเรียนนี่เขาปิด
โรงเรียนน่าจะได้เลยโรงเรียนยังไง
โรงเรียน
จำอะไรล่ะ
สี สี
โรงเรียนสี โรงเรียนสีปานอม ปานอมสี
มันออกสี
ว้า
โอ้
ว โอ้
เป็นโดมเลยโอ้ย
ว้าว
น้ำปลา ได้ โอ้
โอ้
เละหมดเลย น้ำเปียก
โอ้
ค่อยเบิ่งน้ำ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เบิดแล้ว